สวัสดีครับพบกับผมรายการไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ประวัติหลวงปู่ปัน พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง สืบสายธรรมจากหลวงปู่ผาง จิตตคุตโต วัดอุดมคาคีรีเขต อำเภอมัจฉาคีรี จังหวัดขอนแก่น อดีตพระเกจิมีชื่อเสียงโด่งดัง หลวงปู่ปันเป็นพระที่มีวัดปฏิบัติดี อุทิศตนรับใช้พระพุทธศาสนาอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย ถึงแม้จะอยู่ในช่วงบั้นปลายชีวิตก็ตาม ปัจจุบันสิริอายุ 83 ปี พรรษา 23 จำพรรษาที่บ้านหนองบัว ตำบลนาอาม อำเภอมัจฉาคีรี จังหวัดขอนแก่น นามเดิมชื่อปัน คำวง เกิดปีพ.ศ. 2482 ที่บ้านหนองบัว ตำบลนาหาม อำเภอมัจฉาคีรี จังหวัดขอนแก่น ในวัยเด็กจบชั้นประถมศึกษาป.4 จากโรงเรียนในหมู่บ้าน ก่อนออกมาช่วยครอบครัวประกอบอาชีพทำไร่ทำนา อายุได้ 15 ปี บารดา บิดานำไปบรรพชาที่วัด นาขา อำเภอมัจฉาคีรี จนเมื่ออายุครบบวชเข้าพิธีอุปสมบทที่อุโบสถวัดนาขา หลังเข้าสู่ภาคกาสาวพัส มุนานะศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยสามารถสอบได้นักธรรมชั้นโท แต่หลังจากที่ท่านอุปสมบทได้ประมาณ10 พรรษา มีความจำเป็นต้องลาสิกขา ขณะใช้ชีวิตฆราวาสมีโอกาสได้ใกล้ชิดรับใช้หลวงปู่ผาง จิตตาคุตโต วัดอุดมคงคาคีรีเขต อำเภอมัจฉาคีรี จังหวัดขอนแก่น พระเถระที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ ช่วงนั้นรับหน้าที่อุปถากหลวงปู่ผาง ด้วยการตักน้ำให้ส่งน้ำทุกวัน ด้วยความที่เป็นผู้มีความสนใจในด้านวิทยาคม จึงกราบขอฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ผาง ซึ่งหลวงปู่ผางเมตตารับไว้ แต่มีข้อแม้ห้ามดื่มสุราอย่างเด็ดขาด และห้ามนำวิชาไปใช้เบียดเบียนทำร้ายผู้อื่น เพราะจะเป็นบาปหนัก มุนานะศึกษาวิชาจากหลวงปู่ผางนานถึง3 เดือน ซึ่งหลวงปู่ผางก็ถ่ายทอดวิชา ทุกด้าน อย่างไม่ปิดบัง สมัยก่อนการศึกษาสรรพวิชาอาคมนั้น ซึ่งถือว่าลำบากมาก ต้องอาศัยความเพียรเป็นเลิศ ถึงจะประสบผลสำเร็จ และที่สำคัญต้องท่องให้ได้กับปากจริงๆ พระคาถาบทนั้นๆ ถึงจะมีมนต์ขลัง ใช้ชีวิตฆราวาสจนถึงปีพ.ศ. 2542 2 เมื่อหมดภาระทางครอบครัว จึงได้เข้าร่มกาสาวพัส อุปสมบทณอุโบสถวัดชัยชุมพลธรรมยุทธ อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ โดยมีพระครูอัตธรรมโสพลหรือหลวงปู่แล เป็นพระอุปัชฌาย์ภายหลังอุปสมบทจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าพัฒนาคีรีธรรมยุทธบ้านแจ้งทับม้าอำเภอมัจฉาคีรีผ่านไป3 ปีท่านออกธุดงค์วัด ไปตามป่าเขาหลายแห่งในภาคอีสานโดยเฉพาะตามรอยตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อแสวงหาความหลุดพ้นไปจำพรรษาอยู่ตามวัดหลายแห่งอาทิวัดเขาบ่อละเพชร วัดใหม่สุวรรณโนพื้นที่จังหวัดสระบุรี วัดโคกแขวน จังหวัด นครราชสีมา วัดโนนสว่างจังหวัดบุรีรัมย์เป็นต้น ต่อมาได้มีปัญหาด้านสุขภาพ จึงได้ยัตติใหม่เป็นพระสงฆ์ในสังกัด มหานิกายโดยมีหลวงพ่อดีวัดทับป่าจิกอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม เป็นพระอุปัชฌาย์จากนั้นได้มาจำพรรษาอยู่วัดบ้านสะอาด อำเภอโคกโพชัย จังหวัดขอนแก่นจนถึงปีพ.ศ. 2560 วัดเทพนิมิตรจันทร์แสงวนาราม ตำแหน่งเจ้าอาวาสว่างลง ชาวบ้าน กามป้อมจึงได้นิมนต์ให้มาดำรงตำแหน่งเป็นหัวแรงในการพัฒนาวัดแห่งนี้ให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป ภายหลังมาอยู่จำพรรษาที่วัดแห่งนี้ ด้วยความที่เป็นพระปฏิบัติดีเริ่มมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของพุทธศาสนิกชนในวงกว้างอย่างรวดเร็วแต่ละวันจะมีญาติโยม จากทั่วสารทิศเดินทางมากราบนมัสการรับฟังธรรมและประพรมน้ำพระพุทธมนต์ที่เข้มขลังจากหลวงปู่อย่างล้นหลาม ส่วนหลักธรรมคำสอนที่พร่ำสอนญาติโยมมาโดยตลอดเพื่อใช้เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตคือการดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทและให้ยึดศีลห้าเป็นหลัก ในการดำเนินชีวิตเพียงเท่านี้ จะทำให้ ชีวิต ผ่านพบแต่ความสุขความเจริญทุกวันนี้หลวงปู่แม้จะล่วงเข้าปัจฉิมวัย แต่สุขภาพของท่านยังแข็งแรงจึงรับกิจนิมนต์โดยตลอด รวมทั้ง อนุเคราะห์สงเคราะห์ผู้ที่มากราบสักการะตามสมควร ปัจจุบันหลวงปู่จำพรรษาที่บ้านหนองบัว ตำบลนาอาม อำเภอมัจฉาคีรีจังหวัดขอนแก่น ก็จบไปแล้วนะครับหากข้าพเจ้าบรรยายผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณครับ